สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ สี่ มิถุนายน สองห้าหกสี่ นะคะ และราคาทองเมื่อวานมีการปรับทั้งหมดที่ ห้า ครั้งค่ะ ราคาไม่เพิ่มไม่ลดเท่ากับวันพุธที่ผ่านมาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูราคาทองกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา เก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีครั้งที่หนึ่ง ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เก้าสิบหก สตางค์ค่ะ เช้านี้ปรับลดลงอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาท สปอตโกนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งแปดหกสองจุดแปดศูนย์ ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ มีการปรับลดลงเนื่องจากการแข็งค่าของเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐ รวมถึงการเทขายทองทำกำไรค่ะ ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งแปดหกสองจุดแปดหกหก ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ ปรับลดลงอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสองสี่สอง ค่ะ ปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
มาดูกันต่อในส่วนของราคาทองรูปพรรณนะคะ ก็จะมีทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง หรือ ห้าสิบตังค์ แล้วก็ หนึ่งบาทนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จของแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับรุ่นและก็น้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละชนิดนะคะ
ดูกันต่อในราคาทองออสซิริส ฮั่วเซ่งเฮง แล้วก็แม่ทองสุกกันเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง และราคาทองคำ ดอทคอม ค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ